อยากนำเข้าสินค้าจากจีน ให้เริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนผู้นำเข้ากับกรมศุลกากรค่ะ ซึ่งการนำเข้าสินค้าจากจีนอย่างถูกต้องมีเอกสารอะไรบ้าง วันนี้ Fast Cargo จะมาบอก 1. ใบขนสินค้าขาเข้า เป็นเอกสารที่ผู้นำเข้าต้องกรอกยื่นให้กับกรมศุลกากร เพื่อแจ้งรายละเอียดของสินค้าที่จะนำเข้ามาในประเทศนั่นเอง 2. ใบตราส่งสินค้าทางเรือ คือเอกสารที่ออกโดยบริษัทขนส่ง เพื่อยืนยันว่าได้รับสินค้าจากผู้ส่งแล้ว และจะขนสินค้าไปยังผู้รับตามที่ระบุไว้ในเอกสาร และก็จะใช้เป็นหลักฐานในการเป็นเจ้าของสินค้าด้วย 3. บัญชีราคาสินค้า หรือว่า Invoice ที่เรารู้จักกัน ใช้เป็นเอกสารสำหรับประกอบการนำเข้า แนบไปกับใบขนส่งสินค้าขาเข้า ในการยื่นกับกรมศุลกากร 4. บัญชีรายละเอียดการบรรจุหีบห่อ หรือ Packing List คือการบอกรายละเอียดว่าในแต่ละกล่องมีอะไรบ้าง ไม่มีราคา แต่สำคัญต่อการตรวจนับสินค้า และเป็นเอกสารที่ใช้ร่วมกับ Invoice เพื่อการนำเข้าอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ 5. ใบอนุญาต หรือหนังสืออนุญาตสำหรับสินค้าควบคุมการนำเข้า พูดง่ายๆเลยก็คือ ใบผ่านทางนั่นเองสำหรับสินค้าพิเศษที่รัฐควบคุม อย่างเช่นสินค้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ต้องขอจากกสทช อาหารเสริม ยา หรือเครื่องสำอาง ต้องขอจากอย.นั่นเองค่ะ 6. ใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า เป็นใบยืนยันว่า สินค้าทำมาจากประเทศไหน ใช้เพื่อพิสูจน์สิทธิการลดหย่อนภาษีนำเข้า และเพื่อให้การนำเข้าสินค้าเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเอง Fast Cargo ช่วยให้คุณนำเข้าสินค้าจากจีนได้ง่ายและสะดวกขึ้น ยืน 1 เรื่องบริการนำเข้าสินค้าจากจีน ทีมงานมืออาชีพ นำเข้าแบบถูกกฎหมาย